ท่านผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศนะครับบริเวณท่าน้ำนนท์ครับท่านผู้ชมครับ มาตั้งแต่มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
เราจะมาติวแล้วนะครับ ก็จะมาปลูกงานฟ้าครับ ได้มอบดอกไม้ ในโอกาสวันเกิดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณหญิงสุดารัตน์เพื่อสู้กับคนสู้เพื่อคนตัวเล็กนะครับ นี่วันนี้มีทั้งเค้กวันเกิดนะครับทั้งดอกไม้มามอบให้กับคุณหญิงนะครับ ป้าติ๋วบางสีเมืองนะครับกับพี่วันเพ็ญเกิดแสงนะครับก็ถือว่าเป็น ตัวแทนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนนทบุรีทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับคุณหญิงสุดารัตน์
พี่ พี่หลบมาก่อนพี่หลบมาก่อนนิดนึงพี่ พี่
Happy birthday, Happy birthday. ขอให้คุณหญิงชนะวินวิน
นี่เลยนี่ ตรงมาอย่างนี้เลย
ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกดลบันดาลให้คุณหน่อย คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ได้เป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทย ปีหน้าเราจะมาฉลองวันเกิดในตำแหน่งนายกที่ท่าน้ำเมืองนนท์
เชิญ พี่บรรเพ็ญครับเป็นตัวแทน
ครับ
ของกลุ่มสตรีเป็นตัวแทนของอสม เป็นตัวแทนของกลุ่มนางฟ้ามอบดอกไม้ ให้กับคุณหญิง
ในโอกาส
ด้วยครับเดี๋ยวต่อจากเป่าเค้ก นะครับ เสร็จจากการเป่าเค้กน่ารักน่ารักนี้แล้ว นี่เป็นกำลังใจครับของพี่น้องชาว นนทบุรีครับ
นี่วันนี้นี่เป่า ก้อนนี้ผมว่าคุณหญิงมีความสุขที่สุดครับเพราะว่าเค้กก้อนนี้คือน้ำใจจากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนนทบุรีทุกท่านครับ
ครับ
ทุกท่านครับผมอยากจะให้ทุกท่านร่วมเฟรมเฟรมนี้ครับช่วยยืนขึ้นเพื่อถ่ายรูปพร้อมกันครับนะครับนี่เราจะถ่ายรูปกับเฟรมแห่งความประทับใจเฟรมนี้ครับ
เชิญ พี่เพน
นะครับ ร่วมกัน อวยพรวันเกิดให้คุณหญิงสุดารัตน์ครับ พ่อแม่พี่น้องครับ
เอาเลยพูดเลย
วันนี้เป็นวันเกิดของท่าน ขอให้ท่านโชคดีทุกอย่างและให้สำเร็จให้เป็นนายกของเมืองนนท์ด้วยทั้งประเทศ โดยการที่สอง เท่านั้น
เอาเลย
ก็เป็นในส่วนของทีมงานแล้วครับแล้วก็ ลูกสาวนะครับ ของคุณหญิงสุดารัตน์ครับนำเค้กวันเกิดนะครับมาเซอร์ไพรส์ให้กับคุณแม่ เนี่ยนะครับก็เป็นความอบอุ่นนะครับของครอบครัว เกยุราพันธ์นะครับ นะครับครอบครัวของคุณหญิงสุดารัตน์นะครับก็ได้นำเค้กวันเกิดนะครับมาอวยพรนะครับบริเวณข้างเวทีถือว่า เป็นวันที่คุณหญิงนะครับได้มีความสุขเป็นอย่างมากนะครับท่านผู้ชมครับ